ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงช่วยคิดช่วยทำ นี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าไปญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนเนี่ยเฮ้ดีใจกันมาหลายเดือนแล้วนะคะว่าสามารถเดินทางไปญี่ปุ่นได้สะดวกง่ายขึ้น แต่ปรากฏว่าหลังจากมีการอนุมัติให้สามารถไม่ต้องทำวีซ่าเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาหลายเรื่องแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่ต้องมาติดตามกันวันนี้คุณดำรงพุตานอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดำรงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พูดถึงเรื่องวีซ่าญี่ปุ่นโอ้โหหลายคนดีใจคือส่งไลน์กันแบบ
อืม ครับ
ชัยโยโหหิ้วกันเพราะว่าเป็นประเทศในฝันของนักท่องเที่ยวหลายๆคนอยากไปเที่ยวแต่ปัญหาคือไปยากที่ผ่านมานะคะเขาเข้มงวดมาก
ครับ ฮะการขอ วีซ่าก็คือการที่จะให้ประเทศญี่ปุ่นเขาอนุญาตให้เข้าประเทศเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
มันละเอียดละออยุ่งยาก
โดยเฉพาะผู้หญิงไทยโอ้โห
ฮะ ก็ทำให้ผมเองเนี่ยไม่ค่อยอยากไปญี่ปุ่นบางทีเจ้าภาพเนี่ยเป็นญี่ปุ่น
ค่ะ
เชิญแต่ว่าเวลาขอวีซ่าเนี่ยเรื่องยุ่งยากเหลือเกินสลับซับซ้อนจุกจิกมาก
จุกจิกมากเลยใช่ค่ะใช่
แล้วก็เคยนึกก็เชิญเรามางั้นก็ไม่ไปดีกว่า นะฮะ
<laughs> ค่ะ
คราวนี้อยู่ๆก็มีการสามารถเข้าประเทศญี่ปุ่นได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปที่สถานทูตญี่ปุ่นในกรุงเทพนะครับมีพาสปอร์ตที่
ค่ะ ค่ะ อายุเกิน6 เดือนก็ไปได้
ฮะ ก็ไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันมีในรายละเอียดนะฮะก็คืออย่างนี้ครับข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ต้องเข้าใจเลยว่าวีซ่าที่คุณไปเข้าญี่ปุ่นที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาอนุญาตให้เข้าที่สนามบินจานาริตะหรือโอซากะอะไรก็ตามนะฮะ
ค่ะค่ะ
เขาให้เพียง15วันเท่านั้น
อ๋อ 2 อาทิตย์เที่ยวได้สอง
อ ยู่ได้ 15วันเท่านั้นนะครับจะอยู่เกินกว่านั้นไม่ได้ถ้าอยู่เกินกว่านั้นมีความผิดแล้ว
สองค่ะค่ะ ค่ะ ต้องทำวีซ่าไหมคะถ้าเกินกว่า15
เขา
วัน
ถ้าเกินจาก15วันคุณต้องขอวีซ่า
ต้องขอวีซ่า
แต่เขาจะถามว่าคุณขอวีซ่าไปทำอะไร
อ่า
ไปทำงานไปเรียนต่อ
ไปอยู่กับญาติเยี่ยมญาติอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับก็มีประเภทของวีซ่าแต่ถ้าคุณไม่ได้คุณไปเที่ยวอ่ะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ เที่ยวได้ไม่เกิน15 วัน
ไม่เกิน 15วันถ้าเกินเนี่ยมันก็จะมีความผิดที่เขาเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า overstay
อ่าอยู่เกินค่ะค่ะ
แปลว่าอยู่เกิน ก็อาจจะโดนปรับ
อ่าฮะ
อาจจะขึ้นศาลด้วยนะฮะอาจจะมีความผิดนะครับข้อต่อไปนี้สำคัญมากเลยครับคุณสิริบูลครับก็คือก็จะมีคนไทยที่เคย
อ๋อมีความผิด
มีความผิด
ค่ะ
และกลับมาอยู่บ้านเราแล้วนะฮะ
เช่น
เช่นเคยอยู่แบบ
ขายบริการ
ขายบริการเคยเป็นผู้ต้องขังติดคุกติดตารางอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วหรือเคยอยู่แบบที่เรียกว่า
ค่ะค่ะ
overstay
คือหลบหนีเข้าเมือง
หลบหนีเข้าเมืองอยู่เป็นปีๆ2ปี3ปีอะไรเนี่ยนะฮะ
เหมือนโรบินฮูดที่อเมริกาเขาเรียก
เหมือนที่เราไปอยู่ที่ LA อะไรอย่างนั้นนะ
ค่ะค่ะ
บุคคลเหล่านี้เนี่ยจะเข้าใจผิด
อืม
จะดีใจ
โอ้ไม่ต้องทำวีซ่าแล้ว
ไม่ต้องทำวีซ่าแล้วกลับไปเข้าได้อีกแล้วแล้วก็ขอเรียนไว้เลยนะครับอันนี้ข้อสำคัญมากนะฮะท่านเอกอัครราชทูตธนาทิพย์อุปติสิงห์เนี่ยนะฮะท่านเป็นห่วงเรื่องนี้มากเลยก็คือ
เข้าอีก ค่ะ
คนที่มีความผิดทั้งหลายเนี่ยแหละครับก็ไป เขามีบันทึกของเขาอยู่
อ๋อมันคือมันมีบัญชีดำเลย
บัญชีดำแบล็คลิสต์อยู่
ว่าเคยติดคุกมา
อ้าวสมมตินายดำรงเคยติดคุกนายดำรงเคยขายตัวหรืออะไรนี่นะ
ขายตัว มาเฟียคุณดำรงเคยขายตัวค่ะค่ะ
ฮะเขาก็ไม่ให้เข้า
อ๋อไม่ได้แบบว่าทุกคนเข้าได้หมด
ไม่ใช่นะครับต้องย้ำนะฮะท่านพี่น้องชาวไทยทั้งหลายนะครับว่าเขาไม่ให้เข้าครับมันน่าเสียดายที่เสียตั๋วไปตั้งหลายหมื่นบาทเนี่ยนะแล้วก็ต้องบินกลับเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วก็หลายๆประเทศเขาก็ที่เขาไม่ต้องให้เราขอวีซ่าเขาก็ต้องมีมาตรการแบบนี้คือไม่ใช่อิสระเสรี
เข้าไม่ได้
นึกอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ทำอะไรผิดก็ได้แล้วก็เข้าได้
ผมว่าการจะเข้าประเทศไหนเนี่ยให้ยึดกติกาไว้ข้อหนึ่งไว้ในใจเลยว่าเป็นสิทธิ์ของประเทศนั้น
ที่จะให้เราไปหรือไม่ให้ไปใช่ใช่
ที่เขาจะให้เราเข้าหรือไม่ให้เข้า จะมาอ้างอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เข้าเป็นสิทธิของเขาจะไปติดต่อสถานทูตต่อให้กระทรวงการต่างประเทศก็ของไทยก็ไม่สามารถจะช่วยได้
อ่า อ่า
ถ้าเขาไม่ให้คุณเข้า
ใช่ใช่เหมือนไม่ให้คนอื่นเข้าบ้านเราก็เป็นสิทธิ์ของบ้านเราคนอื่นจะมาเจรจาเราได้ยังไง
นะฮะ ไทยเราก็มีสิทธิ์ไทยเราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ให้ใครเข้าก็ได้นะใครจะมาใช้เส้นเราบอกถ้าไทยเราไม่ให้เข้า
ถูกถูก ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งจริงแล้วยังคงยังมีเรื่องคุยกันต่อสำหรับเรื่องของวีซ่าไปญี่ปุ่น
ครับ ครับ
คนที่จะไปเห็นบอกว่าปิดเทอมนี้คงคนไปเยอะแน่นอน
ตุลาคมนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมรับมือกันอย่างไรพักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ
มาเลยนะครับ ผมทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดีขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่ Benz รามอินทรา 02 945 4555 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
มิสุมารุให้
โอ้ยเรียกเขามาแล้วไปกันดีกว่า การเลยเราจ่อยเด้
มิสุมารุให้
เชื่อมาผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง กดแล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย Refresh กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm
รายการเบนซ์ทองหล่อค่ะ เมื่อพลอยเป็นแม่จึงรู้สึกได้ว่าแม่รักพลอยมากขนาดไหน แล้วท่านล่ะคะ รักคุณพ่อคุณแม่มากเท่าไหร่ คุณเสาร์อาทิตย์นี้พาคุณพ่อคุณแม่มาให้ท่านทดลองขับ Benz Sport ด้วยตัวท่านเองสิคะ เรามี A-Class SLK E-Class Hybrid หรือว่า C Coupe
หรือเบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์
ที่ Benz ทองหล่อ 02 714 8888 เราอยู่ทุกวันละค่ะ
เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
มื้อเช้าสบายท้องกับข้าวต้มทรงเครื่องเจ มื้อเที่ยงจัดจ้านกับสปาเกตตี้ขี้เมาเจ มื้อเย็นเต็มอิ่มกับข้าวอบห้าเซียน อิ่มอร่อยเต็มรสชาติตลอดเทศกาลกินเจ กับ CPJ Meal อิ่มอร่อยได้ทุกเวลา
มิสุมารุให้
งานเลยเราใจดิ
มิสุมารุให้
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
มอมยาแบล็กเมลจับท่านเปลือย วางยาสลบบ้างถ่ายรูปโป๊
พยายามมาให้ใครรู้สึกว่าผิดปกติหายตัวไปก่อน
คงไม่ได้ละสึกคืนนี้เลย
แอนมิสุโอะเทใจตอบทุกคำครหาเป็นครั้งแรก ตี 10อังคารนี้ห้ามพลาด
ความจริง รู้สึก
แพทก็ไม่ค่อยอยากให้น้องเข้าวงการเท่าไหร่
นักแสดงที่ดีเนี่ยก็ต้องลองเล่นดู
แม่คะอย่าทิ้งผมไป
กระแสคู่จิ้นมิวโป๊ป
พี่สวยอะอะไรอย่างงี้
มีสาววัยใสที่ลงภาพ IG
มีหลักฐานยืนยัน
8 เมตรสูง8 เมตร
ครอบครัวขำพฤหัสบดีนี้ จอยชนทิชาจะมาสร้างความป่วนชวนฮาไปกับการซ่อนชู
ที่รักคะเพื่ออย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำมันเสียค่ะ
เดี๋ยวซ่อมให้
พฤหัสบดีนี้ห้ามพลาด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับคุณดำรงพุตานกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าที่ตอนนี้ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นทำให้หลายคนมีความเข้าใจผิดโดยเฉพาะคนที่มีเจตนา อันอาจจะแอบแฝงไปเรื่องของการไปแอบทำงานไปทำธุรกิจ ซึ่งญี่ปุ่นเขาไม่อนุญาตเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่าเข้าได้ทำให้มีปัญหามันจะมีปัญหาต่อเนื่องไปถึงขนาดที่ทำให้เขาต้องยกเลิก
อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านทูตธนาทิพย์แล้วก็บรรดาเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตไทยที่ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็กังวลอยู่นะครับกังวลมาก
เพิ่งอนุญาตไม่กี่เดือนจะ
เมื่อเดือนกรกฎาคมนะฮะวันที่ 25 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะได้ไปที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาเลย
อ๋อเหรอคะของญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
ของญี่ปุ่นในโตเกียวเลยครับเขาก็เอาแบบผอ.กองอะไรต่ออะไรเนี่ยมานั่งให้เราซักไซไล่เลียงนะฮะเขาก็ยินดี ผมถามเขาว่าเขาบอกเลยบอกว่ามันไม่ได้แปลว่ามาถึงมาแล้วก็จะได้เข้าง่ายๆแต่ถ้าคุณสามารถเตรียมอะไรแต่อะไรเช่นเตรียมอะไรกำหนดการ กำหนดการคืออะไรเพราะคุณไป15วันคือคุณไปเที่ยว
อ๋อ แต่ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ไปเที่ยวไหนโตเกียวโอซาก้าเกียวโต ที่สำคัญในใบกรอกเวลาเข้าเขาจะบอกว่าพักที่ไหน
อ๋อ ที่พัก ต้องระบุให้ได้
อันเนี้ย ส่วนใหญ่จะระบุไม่ได้ นะครับ
เอ้าทำไมอะคะก็ไปกับทัวร์ก็น่าจะมีเลย
ก็บางทีก็ทัวร์ไม่ได้เขียนให้นะฮะและจะให้ดีเนี่ย เอกสารตั๋วไปกลับเนี่ย
อ่าค่ะ
ให้เขาดู
เอาหญิงไปล่าสุดเนี่ยไปฮ่องกงเขาก็ขอดูนะคะว่า
ใช่ไหมฮะ ครับ ฮะ
คือเราไปแค่ประชุมคืนหนึ่งแล้วก็ขอดูซิว่าตั๋วกลับเขาถามว่ามาบ่อยไหมพอเขาดูว่าไม่เคยมีคือเล่มใหม่ไม่เคยมีว่าเคยประวัติเข้าออกเขาก็ถามเลยว่าเอาตั๋วขากลับมาดูพอเรายื่นให้เขาดูอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วเขาก็
ครับ ครับ ฮะ อืม ครับ
ผ่านไปได้แต่ก็ซักนะคะเป็นผู้หญิงไปคนเดียวเนี่ยจะซักค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับอย่าง ผมมีรูปให้ดูที่เราไปเจอตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากยิ้มให้
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ไม่จริงเราก็ดูไม่ค่อยยิ้มนะฮะเขาก็อยากยิ้มให้กับผู้ครับพี่เขาจะขอบคุณไทยตลอดทุกจังหวัดที่ผมไปมา5-6 จังหวัดเนี่ยขอบคุณที่ไทยและรัฐบาลไทยและคนไทยช่วยเหลือตอนสึนามิเข้าญี่ปุ่น
อืม
ผมได้ไปที่เมืองเซนไดด้วย
แปลว่ามีความประทับใจคนไทยมาก
เขาประทับใจนะฮะทุกครั้งไม่ว่านายกเทศมนตรีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดหรือใครจะคำมาพูดเขาจะเริ่มต้นด้วยการแสดงความขอบคุณและประทับใจ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งผมเลยถามว่าคนแบบไหนที่ตม.ญี่ปุ่นไม่ให้เข้า
อ่า
อันแรกเลยเขาบอกว่าโกหกตม.แล้วก็ที่เขาจะไม่ให้เข้าก็คือต้องไม่เคยมีความผิดเช่นอยู่เกินที่เราบอกแล้วติดคุก
ไม่มีประวัติด่างพร้อย
ค้าบริการค้ายาเสพติดและอื่นๆเนี่ยเขาไม่ให้เข้าเลยคราวนี้บัดนี้คุณสิริบูลมันเกิดขึ้นแล้วครับก็คือคนฉกฉวยโอกาสนี้แหละครับ
ค่ะ ต้องดู ค่ะ
ไอ้ที่15วันเนี่ยเริ่มไปหลอกกันไปเสียสตังค์ 2-3 แสนบาท
อ๋อมีหลอกด้วยเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากฝ่ายกงสุล
อ๋อ อ่าฮะ
และได้ข้อมูลมาจากคนไทยที่เป็นมัคคุเทศก์นี่แหละ
ค่ะ
เขาบอกว่าบางทีมีคนไทยนั่งอยู่ในโรงแรม 3-4 คน
อ่าฮะ
ท่าทางเลิกลักเลิกลักแล้วก็ได้ยินเสียงคือคนที่ผมรู้จักเนี่ยเป็นคนไทยแต่ว่าหน้าตาเขาแบบแต่งตัวแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
ก็จะบอกว่าเอ๊ะแล้วเราไม่มีตังค์แล้วเราจะพักยังไงที่ไหน
เอ้ยได้ยินพูดเลย
แล้วก็ชะเง้อว่า
อุ้ยตาย
เอ๊ะทำไมเมื่อไหร่จะมารับอันนั้นโดนหลอกแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ แล้วทำยังไงอะคะ
รายการนี้ช่วยคิดช่วยทำก็ตอนจบก็ยังไงไม่รู้ครับบางทีก็ต้องไปอาศัยวัดไทยอยู่
อ๋อมีวัดไทยอยู่ด้วยเหรอคะ
มี นาริตะมีครับอาจารย์โทษญี่ปุ่นโตเกียวมีครับ
อ่า อ๋อ
แล้วผมได้ทราบมาว่าในวัดนี่เขาเริ่มตั้งหลักแล้วล่ะครับว่า
เหรอคะ
เช่นว่าห้ามอยู่เกิน3 วันอะไรเงี้ย
เอาเดี๋ยวมาคุยกันต่อจริงๆเรื่องราวญี่ปุ่นยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนตุลานี้คงจะมีคนอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอีกเยอะทีเดียวเดี๋ยวจะให้คุณดำรงมาเล่าให้ฟังกันต่อก็แล้วกันคุยกันต่อพรุ่งนี้เลยก็แล้วกันแต่ช่วงนี้ขอบพระคุณคุณดำรงมากนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งครับ ได้ครับ ยินดีครับยินดีครับ
เอาเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะวันนี้เด็กๆมีอะไรน่าสนใจแล้วก็กลับไปที่สถานีวันนี้หมดหน้าที่ดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์แล้วกลับมาพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่ว
เด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เรียนกวดวิชาเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรกันแน่ และทำไมพ่อแม่จึงต้องส่งให้เราเรียนด้วย วันนี้มาดูกันค่ะ สถิติของกระทรวงศึกษาธิการในปี 2553 ระบุว่าจำนวนนักเรียนที่เรียนในกรุงเทพมี 859,085 คน เชื่อว่าเด็กนักเรียนเกือบทุกคนต้องเรียนพิเศษนอกโรงเรียน เพื่อให้สอบผ่านและมีผลการเรียนที่ดีขึ้น หมายความว่าการเติบโตของสถาบันกวดวิชามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าการศึกษาในโรงเรียนไม่พอให้เด็กก้าวสู่อนาคตที่ต้องการได้ หากเรียนเพื่อเพิ่มเกรด หมายถึงเรียนในโรงเรียนแล้วไม่เข้าใจ หากติวเพื่อสอบเข้าหมายถึงเด็กและผู้ปกครองให้ความสำคัญกับการทำข้อสอบมากกว่าเนื้อหาที่ควรเรียนรู้ หรือเวลาที่เรียนมาแล้วเด็กไม่รู้และไม่เข้าใจเนื้อหาที่เรียน จึงไม่สามารถนำมาประยุกต์เพื่อใช้ทำข้อสอบได้ แต่อย่างไรก็ตามจะเรียนกวดวิชาหรือไม่นั้น หน้าที่ของการเป็นนักเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือการตั้งใจเรียนค่ะ
แต่ไปพูดถึงประเด็นเรื่องกวดวิชาบางทีก็พูดยาก เพราะว่าเด็กเนี่ยเวลาไปสอบนะสอบเปลี่ยนระดับชั้นเนี่ยเขาไม่ได้เอาข้อสอบแค่ป.6 สอบเข้าม.1 เนี่ยใช่ไหมเขาไปเอาเนื้อหาม.1 ม.2 เอากลับมาให้เราสอบ
คุณแม่ไปสอบแทนเลยดีกว่า
ถ้าจะทำไม่ได้ด้วย
คือมันแล้วแต่คนพี่โอ๊ครู้ไหมเหตุผลตอนเด็กนี่